สวัสดีครับมาดูแผนการตลาดของ SBG inter นะครับ บริษัทได้รับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีเอกสารครบถ้วนชัดเจน สินค้ารายการที่ หนึ่ง เป็นสบู่นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท มี หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ รายการที่ สอง เป็นกาแฟครับ หนึ่ง กล่องมี สิบ ซอง ซองละ สิบห้า กรัม ราคา สามร้อย บาท หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะครับ รายการที่ สาม ครับ เป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็น มีส่วนผสมของน้ำมันกระเทียม คอลลาเจน และก็สมุนไพรเทียนดำนะครับ หนึ่ง กระปุกมี หกสิบ เม็ด ราคา แปดร้อย บาทนะครับ รายการที่ สี่ ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของท่านชายครับ บีแม็ก หนึ่งกระปุกมี สามสิบ เม็ด ราคา แปดร้อย บาท มี ห้าร้อย คะแนนครับ และรายการสุดท้ายครับ รายการที่ ห้า เป็นผลิตภัณฑ์บีมระดาแคร์ของคุณสุภาพสตรีครับ หนึ่งกระปุกมี สี่สิบห้า เม็ด ราคา แปดร้อย บาท ห้าร้อย คะแนนครับ สินค้าทุกรายการส่งฟรีนะครับผม หนึ่ง พี วี ต่อ หนึ่งบาทหกสิบ การซื้อสินค้ามีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบเริ่มต้นธุรกิจกับแบบการซื้อแบบรักษาสิทธิ์นะครับ ตำแหน่งทางธุรกิจมีตำแหน่งสตาร์ทอัพซื้อสินค้าให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เอ็ม จี หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ คะแนน เอ็ม จี สอง ห้าร้อย คะแนน เอ็ม จี ห้า สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับ สามารถซื้อสะสมขึ้นตำแหน่งได้นะครับ ข้อมูลการสมัครนะครับ ใช้ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนที่อยู่รับสินค้าเบอร์โทรศัพท์ บัญชีธนาคาร ชื่อและนามสกุลเบอร์โทรผู้รับผลประโยชน์นะครับ เรามีเงินกองทุนช่วยเหลือสมาชิกที่เสียชีวิตด้วยนะครับ แผนเริ่มต้นธุรกิจครับ แผนรายได้ข้อที่หนึ่ง ค่าแนะนำสิบชั้นลึกครับ เราจ่ายค่าแนะนำสิบชั้นลึก ทุกตำแหน่งนะครับ รับค่าแนะนำสิบชั้นลึกเท่ากันทุกตำแหน่งเลยครับ ไม่มีการแบ่งชั้น ว่าตำแหน่งเล็กตำแหน่งสตาร์ทอัพรับได้กี่ชั้น วันนี้ครับตำแหน่งสตาร์ทอัพเริ่มต้นธุรกิจ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถรับรายได้ค่าแนะนำสิบชั้นลึกนะครับ เท่ากันเลยนะครับ กับตำแหน่งใหญ่นะครับ ข้อที่สองครับ ก็จะเป็นรายได้ matching นะครับ แต่เป็น matching จากรายได้ข้อที่หนึ่งของลูกตรงของเราครับ ลูกตรงของเรารับค่าแนะนำเท่าไหร่ เราก็จะรับ matching ด้วยเท่ากัน ยกตัวอย่างวันนี้ลูกตรงของเราสีแดง ไปแนะนำ จี หนึ่ง ตัวเขาได้ค่าแนะนำห้าร้อย บาท เราก็จะได้ matching ห้าร้อย บาท จี หนึ่ง ของลูกเราไปแนะนำเป็น จี สอง ลูกเราสีแดงได้ค่าแนะนำหนึ่งร้อย เราก็จะได้ matching หนึ่งร้อย เพราะนั้นเกิด จี สาม จี สี่ จี ห้า ไปจนถึง จี สิบ เราก็จะได้ด้วยเท่ากันครับ วันนี้นับเป็นหัวต่อรายต่อลูกหนึ่งคนเลยครับ ลูกหนึ่งคนได้รายได้เท่าไหร่เราได้ด้วยเท่ากันนะครับ ข้อที่สามก็จะเป็นในส่วนของผัง binary มีค่าบริหารทีม จ่ายที่คะแนนข้างอ่อนคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะกำหนดตำแหน่งว่าตำแหน่งสตาร์ทอัพรับได้วันละ หนึ่งร้อย บาท เอ็ม จี หนึ่ง รับได้วันละ สองร้อย เอ็ม จี สอง วันละ หนึ่งพัน เอ็ม จี ห้า วันละ สี่พัน และ Gold Star วันละ สี่หมื่น Gold Star นี้เป็นตำแหน่งเกียรติยศนะครับ จะต้องทำคุณสมบัติขึ้นเอา มีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ ต่อไปครับวันในการรับรายได้เพื่อให้แผนการตลาดเราเป็นแผนการตลาดที่มี Passive Income นะครับ เราก็เลยใส่วันในการรับรายได้เข้าไป ทุกท่านที่เข้ามาเริ่มต้นธุรกิจไม่ว่าเป็นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่จะได้วัน สามสิบ วันนะครับ หากวันหมดก็ให้มาซื้อสินค้าในหมวดการซื้อแบบรักษาสิทธิ์ เมื่อซื้อรักษาสิทธิ์ก็จะเกิดรายได้แผนหลังนะครับ ก็เป็นรายได้ข้อที่สี่ เขาเรียกว่ารายได้ Uni Level จากผังใต้องค์กร หากมีสมาชิกใต้องค์กรซื้อสบู่หนึ่งก้อน เราจะได้รายได้ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ กาแฟหนึ่งกล่องได้ ห้าบาทห้าสิบ ส่วนน้ำมันงาดำบีมระดาแคร์และบีมแม็กนะครับ เราจะได้รหัสละ สิบห้า บาท จากผังองค์กรใต้ล่างตรงนี้นะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหนมาอยู่ข้างล่างเรา เป็นผังหนึ่งแตกสอง binary ลึกลงมา สิบ ชั้น มีคนอยู่ทั้งหมด สองพันสี่สิบหก คนเราก็จะได้เป็นรายหัวเลยนะครับ เวลาที่เขาซื้อรักษาสิทธิ์นะครับ ส่วนข้อที่ห้าก็จะเป็นรายได้ matching เกิดจากรายได้ ข้อที่สี่เมื่อสักครู่นี้ครับ แต่เป็นรายได้ของลูกตรงของเรา เขาได้รายได้จากข้างล่างรักษาสิทธิ์ ลูกเรามีรายได้เท่าไหร่ เราจะได้ matching ด้วยเท่ากัน ยกตัวอย่างหมายเลขสองเป็นลูกตรงของเราเป็นคนที่เราแนะนำเขามีรายได้จากข้างล่างองค์กรที่รักษาสิทธิ์วิ่งขึ้นมา หมายเลขสองได้เงิน สองหมื่น เราก็จะได้ matching สองหมื่น นะครับ นี่คือแผนการตลาดทั้งห้าข้อ ส่วนกิจกรรมส่งเสริมการขาย เราก็จะมีการจับรางวัลแบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ all sale มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเป็นกองทุนที่หนึ่งกองทุนจับรางวัล เอายอดขายมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มาเป็นเงินกองไว้ ใครซื้อรักษาสิทธิ์ในรายเดือนนั้นๆ ก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัล จับรางวัลโดนใครคนนั้นได้ไปเลย มีเงินเท่าไหร่รับเท่านั้นเลยครับ และกองที่สองเป็นกองทุนเสียชีวิตนะครับ กรณีที่เราเสียชีวิตผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้เงินเสียชีวิตตรงนี้ไป อันนี้กรณีเราเสียนะครับ ส่วนถ้าเรามองกันไกลครับ เราอาจจะมีพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเราเอาท่านมาสมัคร แล้วใส่ชื่อเราเป็นผู้รับผลประโยชน์ หากท่านเสียชีวิต ตัวเราก็จะได้รับเงินนะครับ ในกรณีที่เราเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับ อันนี้ไม่ต้องตรวจคำถามสุขภาพนะครับ นอนติดเตียงเจ็บป่วยอยู่ก็สามารถร่วม ในกองทุนตรงนี้ได้นะครับ ขอเพียงสมัครสมาชิก แล้วก็ให้มีการซื้อสินค้ารักษาสิทธิ์ เราก็จะดูจากวันในการรับรายได้นะครับ หากมีการเสียชีวิตวันในการรับรายได้นะครับ ไม่ใช่ศูนย์วันก็สามารถเข้าคุณสมบัตินี้ได้ แต่ขอมีข้อแม้ตรงที่ว่าจะต้องซื้อรักษาสิทธิ์นะครับก่อนถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองตรงนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆครับตำแหน่งทางธุรกิจตำแหน่งเกียรติยศก็จะมีห้าตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ก็ค่อยศึกษาเรียนรู้เอานะการโอนเงินโอนเงินนะครับ ตามปฏิทินเลยนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าโอนวันที่เจ็ด หกถึงสิบโอนสิบสอง